ข้อ สามร้อยหกสิบ พระผู้มีพระภาคตรัสทานที่บุคคลพึงให้แก่พระทักขิไณยบุคคล เพื่อประโยชน์แก่มารดาบิดาผู้ทำกาละไว้ในสิกขาลสูตรด้วยประการฉนี้ หาได้ตรัสด้วยสามารถการทำพลีกรรมเพื่อมารดาบิดาเหล่านั้นไม่ แม้ไม่ตรัสด้วยสามารถการทำพลีกรรมก็จริง ถึงอย่างนั้น บุตรจะทำแม้พลีกรรมเพื่อมารดาบิดาผู้ทำกาละแล้วก็ควร ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงโอวาทอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ตรัสวงเล็บคาถาเหล่านี้ไว้ในอาทิยสูตรในปัญจกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า นระผู้จะต้องตายเป็นธรรมดาเมื่อระลึกถึงประโยชน์นี้ว่า โภคะทั้งหลายเราบริโภคแล้ว คนที่ควรเลี้ยงเราก็เลี้ยงแล้ว อันตรายทั้งหลายเราก็ผ่านพ้นแล้วแล ทักษิณาที่มีผลในเบื้องบนเราก็ให้แล้ว อันหนึ่งพลีห้าอย่างเราก็ทำแล้ว ท่านผู้มีศีลทั้งหลายผู้สำรวมแล้วผู้ประพฤติพรหมจรรย์เราก็บำรุงแล้ว บัณฑิตผู้ครองเรือนพึงปรารถนาโภคะเพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นเราก็บรรลุแล้ว กรรมที่ไม่ทำให้ตนเดือดร้อนเราก็ทำแล้ว ดังนี้ตั้งอยู่ในอริยธรรม เทวดาย่อมสรรเสริญเขาในโลกนี้แล เขาละไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์